สวัสดีครับ กับผมรูบี้ไชยวัฒน์ ปัญญาทา PNI สาขาจังหวัดอุตรดิตถ์ ปัจจุบันมาทำหน้าที่เป็นผู้นำองค์กร PNI สุโขทัย โดยได้รับ การเชื้อเชิญจาก แม่อาจารย์สุธิตาคุณิกากร และแม่แจ่มจันทร์โพบัว ซึ่งเป็นแม่ทัพในกองใหญ่ <laughs> ของจังหวัดสุโขทัย ถือว่าเป็นแม่ทัพในกองใหญ่เลยแหละครับ วันนี้อยากจะเชิญชวนพี่น้อง ที่สมัครแล้ว และอยู่ในตำแหน่ง Super Gold Star วงเล็บเลยนะครับตำแหน่ง Super Gold Star ถือว่าเป็นตำแหน่งสำคัญตำแหน่งแรก ที่สมาชิกทุกคนจะก้าวขึ้นไปตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่ต้องผ่านตำแหน่ง Super Gold Star เพราะตำแหน่งนี้นะครับมีซ้าย 5 คน มีขวา 5 คน และแต่ละคนมี1,000คะแนน นะแล้วตัวเองก็จะ เป็น Super Gold Star นะครับเพื่อขยับขึ้นไป เป็นตำแหน่งถัดสูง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 ขึ้นไป ตำแหน่งนี้แหละครับที่อยากจะเชิญชวนให้เข้าฟัง ห้องไลฟ์สด นะครับการประชุมกลุ่ม ห้องออนไลน์ทุกเช้า วงเล็บเลยนะครับทุกเช้าตั้งแต่ 7 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา ไม่ต้องฟังมากหากมีภารกิจ ฟัง 7 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกาก็ได้ แต่ถ้าไม่ว่างช่วงเช้าก็ฟังจาก 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา เพราะช่วงเช้านะครับ ก็จะมีการแบ่งปันหลากหลาย นะครับวิธีไปพบคนใหม่เป็นยังไง นะถูกตอบปฏิเสธแก้ตัวยังไง การทำงานทำเป็นทีมหรือไปคนเดียวอะไรต่างๆเทคนิคเหล่านี้นะครับจะถูกพรั่งพรูออกมาเพื่อมาแบ่งปันกัน ส่วน ชั่วโมงที่8โมงเช้าถึง9โมงเช้า อันนี้จะเป็นเรื่องวิชาการนะครับ ผู้รู้นะครับ เขาก็จะมาแบ่งปันเรื่องผลิตภัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นยาจีนตำนาน500ปี ไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นงานวิจัยของสำนักวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแห่งชาติ เหล่านี้ก็จะมาเคลียร์ให้ท่านได้ฟังกัน นะครับนี่คือสาระสำคัญที่ทำไมต้องฟังห้องออนไลน์ ถ้าไม่ฟังห้องออนไลน์ครับ หูของเราสมองของเราจะไม่ได้รับรู้อะไรเลยเสมอไปฟังสาขาอาทิตย์ละ1ครั้งไม่เคลียร์ครับ ฟัง 10 ปีก็ไม่เคลียร์ แต่ฟังทุกวันในห้องของ ออนไลน์ PR9 นะครับ ซึ่งมีผู้เข้าฟังเนี่ย มากขึ้นมากขึ้นนะครับ จาก 8 คน วันแรกนะครับมีคนฟัง 8 คนเท่านั้น นะตอนนี้มากขึ้นมากขึ้นเป็น 40 50 60 70 คน นะครับ เข้ามาเจียระไนกันตรงนี้ครับ ทั่วประเทศครับ โดยเฉพาะ ทีมงานของอาจารย์สุภฤกษ์เจนตระกูล ซึ่งเรามีต้นแบบอาจารย์สุภฤกษ์เจนตระกูล คุณยิ่งสุภมนทันใจ เป็นต้นแบบและเป็นขีปนาวุธนะครับ ไม่ต้องไปเลียนแบบใคร เรามีต้นแบบอันดับหนึ่งของประเทศไทยอยู่แล้ว ถ้าใครไม่ฟังนะครับ ผมถือว่าท่านยังเข้าไม่ถึง PR9 ถ้าคนเข้าถึง PR9 ควรฟังครับ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์การเปิดปิดไมค์ไปยังไลน์กลุ่มให้ท่านได้ดูสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับ ที่ฟังจนจบสวัสดีครับ